หาคำตอบของระบอบที่ชวนให้ถกเถียง เชื่อในประชาธิปไตยขอให้ส่งเสียง ถ้าคุณเชื่อในประชาชนขอให้ส่งเสียง คนเท่ากันเท่ากับคนเท่าเทียม แต่ทุกวันนี้ปัญหาที่ยังไม่มีทางแก้อย่างเช่นทำไมคนจนต้องลงทุนเล่าเรียน ในเมื่อสิทธิขั้นพื้นฐานควรเป็นสิ่งที่เราควรได้ฟรี การพัฒนาประชาธิปไตยต้องเข้าใจส่วนรวมไม่ใช่ภาคส่วนตัวส่วนหัวส่วนประมูล พัฒนาทุกคนไม่ใช่แค่คนของใคร ตอบตัวเองให้ได้ว่าวัดคนด้วยอะไรวัดที่การศึกษาภาษาฐานะหรือหัวใจ พอสักทีอุปถัมภ์ไม่ต้องคอยเกรงหัวใคร คุณต้องเห็นคนทุกคนมีหัวใจ หยุดสักทีวาทกรรมตีตราชนบทหยุดผูกขาดแล้วกระจายให้ได้เท่ากันหมด อนาคตของเราเราควรมีสิทธิ์ร่วมกำหนดเพราะเราไม่ได้อยู่ในกะลาเราไม่ใช่กบ